สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max All New สองพันยี่สิบ นะครับพลานุภาพพลิกโลกติดตั้งกุญแจรีโมท สอง ปุ่มเหมือนแท้นะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราทดสอบระบบนะฮะ ทดสอบระบบรถนะครับ หลังจากที่ wiring สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดประตูสักนิดครับ ทดสอบล็อกครับ ทดสอบคลายล็อกครับ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ ประตูเปิดได้ อีกทีครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ รถล็อก คลายล็อกครับ ทดสอบสตาร์ทครับ โอเคครับ สตาร์ทรอบเครื่องติดปกตินะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Isuzu d-max All New นะฮะ ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ พลานุภาพพลิกโลก สอบถามเพิ่มเติมนะครับ การทำดอกกุญแจได้ที่ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ